สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่นกน้อยจะพามาทำแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือค่ะ ปรุงรสค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ นำไปผัดในกระทะกับพริกแกงค่ะพี่น้อง ให้หอมๆ จ้า ใส่น้ำมันพืชนิดนึงจ้า พริกแกงเผ็ดจ้าพี่น้อง ผัดให้หอมๆ จ้ากับไก่จ้า ผัดไปเรื่อยๆ จ้า พอไก่ใกล้จะสุกแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดลงไปนำจ้า เตรียมฟักทองจ้า ใส่ฟักทองหั่นลงไปเลยค่ะ ปรุงรสตามใจที่เราชอบเลยจ้าพี่น้อง เรามักรสใดเราก็ปรุงเอาจ้า อย่าคนแฮงเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าคนแฮงเดี๋ยวฟักทองสิเละจ้า คนเบาๆ จ้า ใส่น้ำปลานิดนึงจ้า ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ